สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมังกรประจำวันที่ 26 กันยายน ถึงวันที่ 2 ตุลาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับการคืนกลับมานะคะ การได้เจอช่วงเวลาที่ดี หรือการได้ข่าวเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ การแก้ปัญหาด้วยเหตุด้วยผล การศึกษาเรียนรู้การตัดสินใจโดยใช้เหตุผลหลักการนะคะ ด้านอาชีพนะคะ ก็เหมาะกับท่านที่เป็นทนายความผู้พิพากษา ครูบาอาจารย์ หรือนักวิเคราะห์วิจัยนะคะ เกี่ยวกับอาชีพเฉพาะทางแพทย์พยาบาล เรื่องของคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ต่างๆนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ใช้สมองใช้เหตุใช้ผล วิเคราะห์แก้ปัญหาได้อย่างดีท่านที่มีอาชีพธุรกิจนะคะ หรือว่าทำอาชีพฟรีแลนซ์อื่นๆ ช่วงนี้ก็ถือว่าจะได้ข่าวเรื่องของธุรกิจ เรื่องของเพื่อนร่วมงานกลับมาร่วมมือสามัคคีกัน แก้ปัญหาให้ลุล่วงไปได้ในสัปดาห์นี้ การเงินนะคะ แม้ไม่เด่นมาก แต่ก็ถือว่าไม่ขัดสน ช่วงนี้เลี่ยงเรื่องของการลงทุนหนักๆ หรือเรื่องของการพนันต่างๆอาจจะมีเรื่องของความเสียหายมากกว่าที่จะได้รับกลับมานะคะ เรื่องของสุขภาพแข็งแรงดี แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุ ความเจ็บป่วยใดๆ ช่วงนี้ก็ถือว่าไม่เข้าใกล้นะคะ ที่ป่วยก็จะหายดี คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ มีเสน่ห์ทั้งเพศเดียวกัน แล้วก็เพศตรงข้าม จะมีเรื่องของการดูแลตัวเองมากขึ้น การมีออร่าน่าหลงไหลเป็นคนที่น่ารักมีเสน่ห์ในสัปดาห์นี้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ความรักมีความมั่นคงลงตัว เกี่ยวกับการซื้อของเข้าบ้านนะคะ ช้อปปิ้ง หรือว่าซื้อเสื้อผ้า การดูแลเรื่องสุขภาพของกันและกันมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ